เชี่ย กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
สภาพกูไม่น่ารอดกว่ามึงอีกเนี่ย
เอ็งรอดได้เพราะข้า
เฮ้ย ใครเนี่ย
กูนั่งข้างมึงทุกวันมึงยังจำกูไม่ได้
มึงย่าบาหยัน
นี่ย่านาง
มึงย่าบาหยัน
ยันพ่อง
แม่ยานางโชว์พิสูจน์ไหนเป็นแม่ยานางจริงพิสูจน์เลย เฮ้ยน25468กรุงเทพมหานคร เฮ้ย วัยรุ่นก่อการรัก นั่น สติ๊กเกอร์หลังรถโอ้โหเป๊ะเลยวัดจะปะท้าหายศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย
นี่ ทีหลังจะติดติ๊กเกอร์อะไรนึกถึงกูด้วย
ครับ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  ใครอะ มาด้วยกันเหรอ
ฤาษีไง ตัวจริงนะจ๊ะ
พิสูจน์สิ
มึงเช็คดู การชนรถของมึงนะยังอยู่ที่ขากูอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย องค์หน้ารถโอ้ยคุ้มแล้วเช่าเข้ามา โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์